เขาบอกให้หายแพ้ท้องก่อน มีความหวัง
ชีวิตคนเรา น้องต้องคิดให้ดี เราพลาดแล้ว เรามีหวังก้าวใหม่ได้ น้องอย่าตกใจนะ เราอยู่คุ้มนะศักดิ์ศรีดีกับเขา
ปอบน้องเหรอ
ปลอบน้องของแม่
โธ่ลูกเอ้ย ถ้ามันเป็นเนื้อคู่ของเรา เราก็ได้เองนะ ไม่ได้เขาก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ยังอยู่ทั้งคนลูก <laughs>
คุณแม่ คุณแม่เป็นร่มโพล่มไทร อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ฉันมีความหวังเขาบอกรอให้หายแพ้ท้องก่อน
นี่ลูกเอ้ยอย่าไปโศกเศร้าเสียใจอะไรเลยนี่กินหูฉลามมาเดี๋ยวแม่จะไปซื้อมาให้
ไม่เอา
ไม่เอาข้าวผัดกระเทียมพริกไทยไหมลูก
ครับ
ไม่เอา
หูฉลามไม่ชอบหรือน้อง
จ้ะ
อย่างนั้นก็เอาหูหนวกดีไหม
โธ่น้องกำลังเสียใจงั้นสเต็กไหมลูกสเต็ก
ไม่เอา
พิซซ่า
ไม่เอา
งั้นเอาไม้ตะพดยำไหมลูก
แหม คุณแม่
เฮ้ย
ไม่เคยเอาใจลูกเลย
นี่
ว่า
มีอะไรจะเป็นพี่ชาย มีอะไรให้น้องเล่นหาของให้น้องเล่นบ้างลูกเพลงเพลิงมีร้องให้ฟังไหม
ของอะไรล่ะ
<laughs> มีของอะไรให้น้องเล่นบ้าง
วันนี้ไม่ได้เอามาซะด้วย
ไม่เอาไม่เล่นวันนั้นเอาให้เล่นทิ้งแล้ว
หา
จับก็ไม่ติดมือ เล่นไม่ถนัด
เล่นไพ่ป๊อกอะ
โอ้โหเอาไพ่ป๊อกไปให้น้องเขาเล่น
จ้ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นไม่ได้หรอก ดูสิเนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดโธ่ ลูกของแม่
ไปฝักใฝ่ใจเขามากเกินไป บอกเขาบอกว่าไงเขาแพ้ทองเหรอ
แพ้ทอง
อ้าวก็พอแพ้ไปออกมา เขาชนะละแล้วก็ไปเอาอีกก็แพ้อีกอ่ะ
แพ้ท้องไม่ได้แพ้แบบข้าศึกอย่างนั้น
อ๋อ
ใจเย็นๆลูกสายน้ำผึ้ง ดู
พี่ดูแล้วสงสารมาก จริงๆสายฝน น้ำตาตกใน
เจ้าเป็นพี่ชายเขาสายฝนมีอะไรจะกล่อมให้น้องน้ำผึ้ง ซาบซึ้งในดวงฤดีมั่ง
ได้ นี่ เราต้องคิดว่า เราก็มีน้ำใจ เขาก็มีน้ำใจ
ยังมีหวัง ด้วยนาง คำจัด บอกหล่อน้อง
ไปกินข้าวกินปลาไป
ไม่กินอ่ะ
ปะโถเอ้ยจะมาคิดอะไรกันนักหนาเนี่ย
ก็จนป่านนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วว่าจะทำกันยังไงอ่ะ
ถ้าหนูทำอย่างนี้ทำให้แม่ไม่สบายใจไปด้วยรู้ไหม
ก็ช่างแม่งไปเลยล่ะ
อ้าว ปะโถ นี่ทำไมพูดอย่างนี้กับแม่ฮะ
ก็หนูหงุดหงิดนะหนูจะเอาพี่พร้อมอ่ะ
โอ้โหนี่ทั้งหงุดทั้งหงิดเลยเหรอ
แม่ก็ทำอะไรสักอย่างจนป่านนี้แล้วยังไม่เห็นดำเนินเรื่องราวไปถึงไหนเลย
นี่ฟังแม่นะติดต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วทางแม่ของพ่อพร้อมนะเขาจัดการติดต่อทั้ง งานเขาแล้วล่ะ
แม่รู้ได้ยังไงแม่ก็อยู่กับหนูทั้งวันทั้งคืนน่ะ
อ้าว ก็โทรกับแม่ก็คุยกับเขาแล้วไง
หนูไม่เชื่อจนกว่าจะได้เจอพี่พร้อมอ่ะ หนูจะหาพี่พร้อมอ่ะ
อะไรก็ไม่เชื่อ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 กระจายสดเข้าไปสิ
คุณนายขา
อ้าว
คุณหลานขา
โอ้ ยดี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 
ความมาได้ข่าวนี้ ควรจะเรียกร้อยปี งั้นกลับมา
ดีเลยแม่คุณ
พอพร้อมจะได้พบ หนูจำปา
แล้วเราจะได้สนทนา งานมง
มาเลยมาเลย
นั่งค่ะแม่นั่งนั่ง
แล้ว นี่
มานั่งปรึกษากันก่อน
เอา แม่มานั่งบนนี้
ไม่เป็นไรหรอกกันเอง
คุณหญิงแม่ค่ะคุณแม่เป็นคุณหญิงนะเจ้าค่ะ
โอ
เอาไปนั่งข้างล่างจะก็หัวเปื้อนหมดหรอก
้ย
ไม่ใช่ก้น ก้น
อ๋อ
หัวเข่าหัวเข่า
หัวเข่าหัวเข่า
ไหนคุณหญิงแม่ลองพูดให้หนูฟังอีกทีสิคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ให้ลูกหนูสบายใจหน่อย
แม่ลูกสะใภ้ของแม่แม่หนูจำปา
หนู
สวยไม่ตกจริงๆนะ
คุณหญิงแม่
แหมถ้าสวยตกก็เจ็บแน่
อุ้ย
นะ
นี่แม่เนี่ยเปลี่ยนเป็นพ่อได้ไหม
ทำไม
เล่นแล้วต้องมาแปลกันตลอด
ช่วยเดี๋ยวนี้ชักจะวัยรุ่นใหญ่แล้วคุณหญิงแม่เจ้าขาคุณหญิงแม่มีแผนว่ายังไงบ้างเจ้าคะ
อะไรล่ะลูก อ้าวแม่เตรียมให้แบบสำเร็จเลยแต่งงานครั้งนี้ต้องให้ยิ่งใหญ่
มันต้องให้ยิ่งใหญ่
เราต้องเปิดโรงแรมเลี้ยง โรงแรมอะไรดี
ต้อง โรงแรมวงเวียน22ดีไหม เอายิ่งใหญ่
โอ้ เก่าเลย
ก็ไม่รู้นึกได้เนี่ย
เอาโรงแรมใหญ่ๆโรงแรมดีๆหน่อยสิเจ้าคะ
โรงแรมใหญ่ๆโรงแรมดีๆนี่หลังเฉลิมกรุงก็ดีเหมือนกันนะ
โธ่
เอ๊ะแถวนั้นมีเหรอเจ้าคะ
เอ้ย
หนูตัวเท่าแขนเนี่ย
ไม่เอาคุณหญิงแม่
วิ่งชนขาเคล็ดนะสิ
นี่หนูจำปา
เจ้าขา
แม่จองโรงแรมไว้แล้ว
โรงแรมอะไรเจ้าคะ
แต่งงานครั้งนี้ต้องให้ใหญ่ๆโรงแรมรัตนโกสินทร์
ว้าย ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมคะ
ให้มันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ต้องไปลานวัดแล้วล่ะลูก
หญิงแม่
ไม่เอา
หนูยิ่งใจคอไม่ค่อยดีอยู่นะ
โอ้
ไม่ได้หรอกงานนี้ข้าราชการเนี่ยยศตราแต่ละคนต้องโรงแรมใหญ่ๆลูกชายฉันแต่งงานแล้วทีมาแจกกระจอกได้ยังไง
เจ้าค่ะ
มันต้องให้สมหน้าใช่ไหมล่ะ
จริงด้วย
ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณหญิงแม่ต้องเรียกพี่พร้อมกลับมาให้ได้นะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แม่ต้องเรียกลูกกลับมาให้ได้แน่นอน
แล้วก็ เจ้าค่ะแล้วหลังจากนั้นหนูจะเป็นคนจัดการเองเจ้าค่ะ
จริงไหมหนูเจ้าป่า
เจ้าค่ะ ขอให้พี่พร้อมกลับมาคนเดียวเท่านั้นแหละ
แหมแม่สั่งคำเดียวต้องกลับถ้าไม่กลับตัดแม่ตัดลูก
ทีนี้นะเจ้าค่ะหนูจะดูหน้าอีนางสาวชาวเหนือนั่นดูซิว่ามันจะเอาหน้าไปไว้ที่ตรงไหน
ใช่สาวชาวเหนือมันดีตรงไหน
ใช่ มันจะมาดีเท่าลูกสาวฉันยังไง้
คราวนี
แม่รัก
จะดูหน้า
แม่ก็รักกันละกัน
ดูหน้า นางเมียเหนือ
จะได้สบายอกสบายใจ
จะมีอะไร มาเหลือ มาเหลือ ให้ชะงน แม้ผูกข้อมือไม่ถือเป็น งานมงคล
ใช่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  จะเป็นงานมงคลได้ยังไง
เราเสียเมียต้น
แน่เมียตกไม่แต่งไง
เมียต้น เมียตัวจริง
เมียใหญ่เมียต้น
โอ้ยของ
ร้อนร้อนอยู่ไหน
โอ้ย
อ๋อ
จะบอกโอ้ย ข้าเจ้าบอกเอาอีกแล้วข้าเจ้าบอกเอาอีกแล้วเจ็บเหลือเกินอ่ะโอ้โห ข้าเจ้าบอกเอาผัวแล้วโอ้โห
เขาบอกแม่
โอ้ยข้าเจ้าเจ็บเหลือเกิน
อย่าไปพูดไปอายเขาไม่เห็นมีใครไม่มีใครเห็นสักรายเนี่ย ลูกไม่ทันขวบแล้วก็ฝากท้องกันอีกแล้ว
ช่วยเกือบมาด้วย
อีหนูเห็นอย่างนี้นึกกลัวมั้งไหมลูก
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวทำ เล็งนะเล็งเฉยๆนะ ขอให้เล็งเฉยๆอย่าไปยิงนะติดคุกชนะ ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อมอง หมอโอ้ย
โอ้
แล้ว
ยโอ้ยบ่มีใครช่วยข้าเจ้าเลย
ไป แล้วใครไปตามพนักงานไฟฟ้ายัง
เอาตามมาไหม
เอามาตัดสายสะดือสิ
เขามีหน้าที่ตัดไฟอย่างเดียว
ไม่รู้
หมวดก็เจ้าเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยคล่องนะก็เจ้าตอนร้องไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
แม่ ขอยืนตรงนี้หน่อยกัน
เลยก็เจ้า
แต่ใกล้แล้ว
ฮะ
ลูกของเจ้าใกล้จะลืมตาดูโลกแล้ว
โอ้ยอย่าเลยเจ้าพระคุณถ้าลืมตาน่ะถ้าเกิดลูกลืมตาน่ะโอ้ย เดี๋ยวจะ นี่กะไม่ให้เล่นมุกเลยใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่ค่อยได้เล่นแพ้แล้วนะ
แพ้ อย่าโอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย
ก่อนนี้ลืมตาดูโลก
ฮะไม่แกก็พูดไงกี้เนี่ย
ก็บอกว่าใกล้จะลืมตาดูโลก
ฉันก็กะพูดว่าอย่าให้ลืมตาเลยเดี๋ยวดูโลกไม่เห็น เพราะว่าพอเอ้าลืมตาลูกก็ไม่มีลูกตาลืมตามาไง
ลืมไม่ได้ท้อง
ลืมอะไรท้อง มันไม่ค่อยฮาหรอกแต่มันขำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปจะไป
เฮ้ย ลูกฉันหรือลูกแพะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย ลูกฉันออกแล้ว โอ้ย เพศหญิงเพศชายลองถามดิหญิงหรือชายหญิงหรือชาย
รอยตรี พร้อม กับเกลือฟ้า พอลืมตา ดูโลก เป็นหนแรก พี่ ป่า เลยตื่นเต้น ไม่แปลกก็เหมือนแปลก แรกเกิด
เอ๊ะนี่เรา ก็เป็นพ่อ ใช่ พ่อได้ มีลูก เป็นชา ย ดูได้ผล มีลูกชาย ว่าเป็นลูกชาย พ่อคน นี่มีเหตุผล ลูกเป็นคน พ่อเป็นชาย เฮ้ยช่วยกันนะ ช่วยกัน ล่มล่มล่ม
จะออกเป็นหญิงเป็นชายมันต้องกันย้ายออกเป็นปลาก็แล้วกันเพราะลงน้ำเต้าไปเยอะ
ไม่เกี่ยวกัน โอ้ยดีใจฉันได้ลูกชายเหรอนี่ โอ้ย
เอายังไงกันตา
เอ็งไม่เห็นแล้วหรือมึง ไอ้คุณไร
เขาเพิ่งคลอดลูก
กันใหม่ๆอย่าไปกวนใจ กลับคุ้มเรา
กลับอีกแล้ว ชาวบ้านอยู่นี่เลยดีไหม เฮ้ยเอาเปลมา เร็วๆเอาเปลมาเปลมาเปลมา
เขาเพิ่งออกลูกกันใหม่ๆ
ไปนี่
ค้างคาวกินกล้วย
ไป